อ่ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะมาพบมาพ้อกับส.นาโนอีกแล้วคือเก่าเนาะครับเนาะอ่ามามื้อนี้ก็สิมีเมนูอีหยังเมนูบ้านๆเฮานี่แหละครับ นี่ครับ ตำแตงใส่หนวดปลาหมึกเนาะครับมื้อนี้เนาะอ่าหรือว่าตำตำแตงปลาหมึกเฮานี่แหละครับ อ่ามากินตำแตงนำกันเด้อครับเด้อตำโจะโจะจวดจวดนำกันครับเผ็ดๆนำกัน อ่ามาซับหมักแตงเลยครับ อ่าสำหรับพี่น้องเนาะครับเนาะได้พากันได้ยังกินแลงกันเนาะครับเนาะอ่าเมื่อมาค่ำมานะครับหลังจากเลิกงานเนาะครับเนาะอันนี้ชีวิตอยู่หอพักเหมือนเดิมนะครับเด้อ อ่ายังไม่ได้กลับบ้านนู่นแหละครับวันศุกร์พู้นแหละครับจึงสิได้กลับเนาะครับเนาะ โอ้ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ เสียงรถเสียงเรือรบกวนรู้ดังเสียงลมวูบวาบวูบวาบเนาะครับเนาะบ่เปิดก็บ่ได้พัดลมก็ได้ฮ้อนเนาะครับเนาะ ใส่พริก พริกแห้งพร้อมนะครับเด้อพริกสดพร้อมนะครับเด้อจังจวดจาดเนาะครับเนาะ ใส่ละผักเทียมใส่ลงไป ทำกินง่ายๆเนี่ยนะครับสูตรบ้านๆเนี่ยนะครับไม่มีสูตรไม่มีอะไรนะครับเนาะอ่าแค่ตำกินแรงนะมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันซื่อๆนะครับเนาะผงชูรสครับ แม่นขาดบ่ได้กับผงชูรสนี่แหละนะจ๊ะเด้อ น้ำปลาร้าครับผมยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ใส่ลงไป โอ้รสนัวนัวรสนัวนัวครับผงชูรสกับน้ำปลาร้านัวนัวนะครับเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ ไปเดินตลาดกะ จักสิได้หยังกินเนาะครับเนาะมือใดมือใดก็มีแต่ของเดิมๆนั่นแหละครับ จักสิ่งกินหยังก็ได้เออ เอาปลาหมึกนี่แหละครับ มาตำแตงเหมือนกันนะว่าแซ่บๆกว่ากันนะ เห็นแต่เพื่อนฝูงอยู่ใน YouTube เพิ่นตำกินกันบ้าคือเป็นตาแซ่บแท้เนาะครับเนาะอาใส่มะเขือลงไปครับ เจ้าของลองมาตำเหมือนกันนะเนาะครับเนาะ บ่ได้กินนานแล้วบ่ได้ตำโดนแล้วครับอันนี้ แต่ก่อนก็ทำคลิปคลิปแรกๆอะ โอ้ตำบ่อยเหมือนกันนะครับเด้อ ช่วงหนึ่งนะทั้งตำทั้งยำ <laughs> ช่วงนี้บ่ได้ตำบ่ได้ยำปานใดแล้วครับ อ่าครับ ตำเครื่องคลุกเคล้าให้เข้ากันครับโอ้อันช่วงหนึ่งอัน ลืมกดถ่ายไว้เนาะครับเนาะอันใส่น้ำตาลลงไปหัน คิดว่าเจ้าของถ่ายไว้แล้วครับใส่ไปช่วงแรกครับผม ช่วงที่หลังจากใส่กระเทียมแล้วเนาะครับเนาะ อ่าตำให้เข้ากันไปเรื่อยๆก่อนนะครับเด้อบัดนี้เด้อ สับเรียบร้อยเข้ากันแล้วเรียบร้อยเอาแตงลงไปโขลกรวมกันเลยนะจ๊ะ นะครับเนาะ วันนี้สกินสีเผ็ดเผ็ดจุดจวดลองเบิ่งก็ได้เนาะครับเนาะเมื่อยเมื่อยมาจากงานครับ เป็นยังไงเนาะการงานพี่น้องสุผู้สุคนก็ได้ ใครอยู่ดอกเนาะครับเนาะโควิดก็เริ่มซาแล้วเนาะครับเนาะ แต่ <laughs> ก็ยังมีผู้ติดโรคคือเก่าครับไปกะระมัดระวังเลยเด้อครับเด้อไปไปมาๆเนาะครับเนาะระมัดระวังตัวเองไว้ด้วยนะจ๊ะ ชิมเบิ่งก่อนจ้า ใครอยู่แต่ว่า ยังจางไปหน่อยครับบนว่าเนาะครับเนาะใส่น้ำปลาร้าอีกก่อนนะจ๊ะเด้อ น้ำปลาร้าลงไปอีกสักเล็กน้อยนะจ๊ะ ผู้บ่มักเข้มก็คือพ่อได้เลยเด้อจ้ะเด้อ สำหรับสอนโน่เนี่ยเอามากินเข้มนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้ยก็จะแม่นตำจะแม่นยวกเนาะเพิ่นว่าตำคักปานนั้นมาเขียก็บ่มุ่นบ่เพิ่นเว้า <laughs> กระซังมันตัวเนาะครับมุ่นกระซังมันตัวก็ยังได้หย่ำกินอยู่เนาะ ให้มันมุ่นไปโลด ยังบ่ได้หย่ำยากเนาะครับเนาะ ให้ดูดกินคือกาแฟนี่อ่าใส่ปลาหมึกลงไปครับผม จะโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักหนึ่งรอบนะจ๊ะสักหนึ่งกรลำนะจ๊ะ เนาะ ให้มันเข้ากันโอ้จะแม่นตำแห้งเนาะครับเนาะ <laughs> มุ่นเบิดครับมาเคีย <laughs> บ่ได้ยำแล้วดอกครับ ได้สูตรกินคือแกงนี่แหละดอกได้สูตรกินคือแกงนะครับอาชิมอีกสักหนึ่งรอบนะจ๊ะ นี่ เสร็จสับเรียบร้อยก็อร่อยได้เลยนะจ๊ะพี่น้องเยี่ยม แซ่บ ไปตักเสิร์ฟใส่จานเฮากันเลยนะจ๊ะ สูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะผู้ใดตำแซ่บกัน เอามาสู้กันกินนะครับเด้อหมูไหม้ก็ได้อันสำหรับอัน เพื่อนคอมเมนต์มาเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อเขาไปตอบช้าเขาไปเบิ่งช้าเนาะครับเนาะช่วงนี้งานเขามาหลายนะครับเด้อ บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนครับมีแต่เฮ็ดงานก็เลยคลิปก็บ่ค่อยได้ลงเพื่อสิมาลงนะครับ ผ่านผ่านมาน่ะสองมื้อนั่นก็ลงเป็นคลิปสั้นไปเนาะครับเนาะ บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยครับ อย่าเพิ่งอย่าเฝ้าถิ่มโสนะครับเด้ออย่าถิ่มกันนะครับเด้อ นี่เสร็จสับเรียบร้อยอ่ะมากินกันนะครับเด้อหน้าตาก็จะประมาณแบบนี้นะจ๊ะนะจ๊ะสำหรับอ่าสุดท้ายนี้นะครับเนาะ ฝากช่องสอนาโน Channel ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกันเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ